ไปไปเร็วมาอยู่อะไรตรงนี้อะลูกไป ฮะ อะไรไม่เอาลูกอะไรไม่เอา หืม ทำไมไม่เอาอ่ะลูก เอา แต่แล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้อ่ะ ฮะ อะไรคะ จะไปไหนลูกจะไปไหน เออ อ่ะหนูจะไปไหนคะ ฮะ ไปไหนลูก ฮะเอาไปอยู่ที่สว่างสว่างนะ เออ หนูจะไปไหนเอาหนูจะมาจับนกก็ตีนกมากินข้าวอ่ะ ฮะหนูจะมาจับนกใช่ไหม จับนกใช่ไหม บาปนะ บาปนะนั่นน่ะนกจะมากินข้าวอ่ะให้ข้าวไว้แล้วอ่ะ เออจะมาตะครุบเขาอะดิ จับเขาแล้วเขาตายเป็นบาปนะลูก ไม่เอานะ เออ ไม่เอานะลูกมาแอบส่องเขาอ่ะไม่แอบ เออรู้แล้ว รู้แล้วเอา เมื่อกี้อุ้มแล้วนี่ เออเมื่อกี้มิ อุ้มแล้วนี่เมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้หนูขึ้นไปอยู่บนรถแล้วนี่ อะไรอ่ะลูก หนูจะมาจ้องจับนกใช่ไหม หนูจะมาจับนกเออไม่จับบาปนะลูกนะบาปนะนกมันตายแล้วบาปนะลูกนะ เออมันรักชีวิตนะ มันเหมือนกันนะลูก เออ อ้อนอ้อนซะ อ่ะจะกระโดดขึ้นไปไหมฮะ ค่ะ นั่งลงสิลูกนั่งลงเร็ว มาแอบ จะจับเขา หืม น้องนิน น้องนิน น้องนินขา น้องนิน จะไปดมอะไรล่ะหืม ดมอะไร หืมขึ้นมานั่งบนนี้เร็ว เร็ว มาขึ้นมา น้องนิน มาเร็ว ไม่เอาอะไรล่ะเถียงจังเลยนะเราอ่ะ หืม เร็วเร็ว วันนี้เร็ว น้องนิน ดู ใครทำอะไรร่วงไว้ หืมมีกลิ่นอะไรอ่ะลูกกินกับข้าวหรือกินอะไร เร็วเร็ว นินขาเร็วขึ้นมานั่งเร็ว ไปหากินดมกลิ่นอะไร ไปแล้วนะ อย่ามาเถียงนะ มาเถียงนะ เร็ว เร็ว ไปละ ไปแล้วนะ มีอะไรตรงนั้น หนูไปหาอะไรตรงนั้น ฮะ ไปแล้วนะ เร็ว อะไรแล้ว ไม่เอาอยู่นั่นแหละ เถียงจังเลย เออ หนูอ่ะชอบเถียงอ่ะ แล้วหนูมาแอบ เพื่อจับนกใช่ไหม เออ ดูดิ เถียงทุกคำเลย เถียงทุกคำเลย ฮะ หนูอ่ะเถียงทุกคำเลยใช่ไหม ไป เร็ว ไม่ไปแล้วนะ มาเร็ว ดูค่ะ เถียงทุกคำเลยค่ะ เออ เด็กคนนี้เถียงทุกคำเลยค่ะ น่าเลี้ยงไหมคะ เออ ไปละ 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 เตะก้นมันดีไหมเนี่ย เตะก้นดีไหมเนี่ย ไม่ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ กินอะไรนะ มันไม่มีอะไรเลย หนูจะไปดมทำไม หืม กินนกเหรอ หืม กินนกเหรอคะ <laughs> ไปแล้ว